มันเป็นปัญหาใหญ่ที่คาราคาซังค้างคาใจผู้ชายทั่วโลกครับคุณผู้ชม เราเองก็เจอมาก่อน ตอนที่เป็นวัยรุ่นเรารู้สึกว่าเอ้ยมันโอเค ผมหนาดก แต่พอเริ่มอายุมากขึ้นเฮ้ยมันเริ่มร่วง มันยังมีอีกช่วงหนึ่งนะครับ ผมของวูดดี้เนี่ยมันหายเกลี้ยงไปเลย
ครับ
แล้วก็จะมีเพื่อนในวงการคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำไมมันหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม
นะตอนเรารู้ว่าเจมส์ เรืองศักดิ์มีปัญหาเส้นผม
ครับพี่
แต่ล่าสุดที่เขาทำมาเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเหมือนกับผมมันกลับขึ้นมาใหม่หมดเลยเหมือนฟื้นคืนชีพนะฮะผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราทุกคนก็อยากจะรู้แหละครับว่ามันมีวิธีในการจัดการยังไงบ้างเช้าวันนี้เขาจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมมันอาจจะช่วยคุณได้
ครับ
คุณเจมส์ เรืองศักดิ์ครับ
เพลงอ่ะเพลงข้าวมันไก่อ่ะ อ๋อ แม่ตัดให้หน่อยตัดให้ขาดหน่อย
ทำไมไม่มีเพลงข้าวมันไก่วันนี้
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้โห
เชิญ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 เชิ
นะ ยินดี
โ
ญ
ด้วย
ห
ขอบคุณมากครับเจขอบคุณมาก
ผมก็
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
สวัสดีครับ
สบายดีนะลูกพี่สวัสดีครับผมคิดถึงมากเลยฮะ
สวัสดีครับโอ้โห เดี๋ยวต้องขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึงผมไม่เคยหัวล้านนะฮะแค่คิ้วต่ำเฉยๆช่วงนั้น
โอ้ยคุณพี่
เดี๋ยวก่อน
คิ้วมันต่ำลงเรื่อยๆ
ขอขอดูหน่อยมันผ่านมาหลายเจมส์รู้ไหมทุกครั้งที่เราดูเจมส์คนดูเพลงเราดูผม
อืม
เอาดูผม
เฮ้ย ว่าเราหัวโทษทีแล้วหัวบางทีหัวมันบางไง
ครับ
อืม
รักคนในวงการที่เรารู้กันอ่ะ
ครับพี่
ครับ
เวลามันบางมันจะดูกันออก
เออ
อืม
เฮ้ยเจมส์ทำอะไรวะเอ้วันนี้ทอหรือเปล่าเอ้วันนี้มันเติมอะไรวันนี้มันโรยอะไรวะคือแบบ
<laughs> เออ อืม
เราเช็คกันเอง
ไม่แล้วเจมส์ถามหน่อยว่าปัญหาผมร่วงเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
อืม คือต้องเกริ่นงี้ก่อนว่าไม่มีใครเข้าใจคนหัวล้านถ้าตราบใดคุณไม่เคยเจอปัญหานี้
อื
จริง
ม
จริงๆมันมันเป็นความทุกข์ที่แบบโอ้โหมันบอกใครไม่ได้
เคยเคยไปหาหมอทั่วราชอาณาจักรไหม
ทั่วราชอาณาจักรเคยไปประสบมาทุกอย่างแล้วหมอไหนดังฉันไปหมด
ไปหมด
เออ
เออไปหมดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเออไปกินยาก็มี side effect อะไรต่างๆนานา
บดนมไง
อ่าฮะ
ใช่
เคยป่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ขนขึ้นเอยอะไรสมรรถภาพ
ขนขึ้นนมเจ็บจับนม
เฮ้ยขนาดนั้น
บางอย่างหายไป
โอ้ย
เลยเหรอพี่
อะไรอย่างเงี้ย
จริง
จริงเหรอ
เยอะแยะไปหมด
จริงเหรอ
จริง
ไม่แต่ผมผม
แจ็คแจ็คยังไม่เคยเจอปัญหานี้
ผมไม่เคยเจอแต่ผมเพิ่งเป็นเหมือนกันนะเพราะว่าขี้กากผมที่หัวเนี่ยคือ
อืม
ถูก
คือพอมันเป็นขี้กากปุ๊บใช่ไหมพี่วูดดี้
อันนี้
ครับ
ผมก็เลยจะร่วงออก
อันนั้นคนละแบบคนนั้นคนละแบบ
อันนี้ออกแนวสกปรกนะฮะ
อ่ะแล้วอย่างอย่างของ
อ๋อครับ
ครับครับครับ
เจมส์เนี่ยมันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าปัญหาเรื่องของเส้นผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันจะเกิดเฉพาะคนอายุสี่สิบกว่าสามสิบกว่าเป็นต้น
อืม
อืม
ไปใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนที่เป็นวัยรุ่นแล้ว
อืม
อย่างตัวเจมเองเนี่ยยี่สิบต้นๆเนี่ยเจอปัญหาละ
อ่า
อืม
เจอแล้ว
โอ้ยยี่สิบ
เจอปัญหา
เจอแล้ว
ต้นต้นนี่
เพราะว่า
นี่
ไวมากนะ
เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงด้วยนะครับแล้วก็การดูแลรักษาปัญหาเอ่อการทำผมเนี่ยมันทำวันละสองสามครั้งบางที
ครับ
เจอสเปรย์เจอเจล
แล้ว ใช่เจอผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลแบบถูกวิธี
อืม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่นะฮะผมดกมากอยู่ว่างๆไม่รู้ทำอะไรนี่ดึงผมเล่น
อืม อืม
อืม
อ๋อ
นะครับหนึ่งรูเนี่ยออกทิ้งสามสี่เส้นนะแต่หลังๆเนี่ยหนึ่งเส้นออกเส้นหนึ่งเว้นไปสามสี่รู
อืม
โอ้โห
คือผมมันหายไปเยอะมากแล้วผมพอพอเริ่มผมบางลงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับจัดทรงยาก
ครับ
อืม
คือธรรมดาผมมันมีโอกาสร่วงอยู่แล้วตามธรรมชาติใช่ไหมฮะ
อืม
แต่นั่นนะฮะเวลามันร่วงแล้วเนี่ยเนี่ยนะฮะเราเวลาคนที่มีปัญหาเนี่ยมันจะร่วงมากกว่าปกติ
ครับ
อือ
อืม
สังเกตได้ง่ายเลยเวลาตามท่อรูระบายน้ำอะไรต่างๆนานา
หือ เวลาอาบน้ำสระผมอือหือ
ใช่แล้วก็ธรรมดาผมคนเรามันจะขึ้นอยู่แล้ว
ครับพี่
ค่ะ
แต่เวลาที่มันจะขึ้นมาของคนผมร่วงเนี่ยมันจะเส้นเล็กลงแล้วมันก็จะอ่อนลงแล้วครับแล้วก็จัดผมยากขึ้นนะครับไปไหนก็ไร้ความมั่นใจแล้วแก้ปัญหาได้ที่ปลายเหตุคือใส่หมวก
อืม อ่ะ
อืม
อ่า
โพกผ้า ไว้หนวดเป็นความสนใจ
ซึ่งก็ทำมาหมดแล้ว
จริงจริง
ทำ
เดี๋ยวนะขอ
ทำหมด
มาหมดแล้ว
ขอถามหน่อยเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยไหม
แล้ว
กรรมพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งครับกรรมพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถามว่ากรณีของกรรมพันธุ์เนี่ยมันก็สามารถที่จะชะลอได้นะ
อือหือ
ครับ
ครับ
ให้มันไม่เกิดขึ้นเร็วจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ
อืม
โดยการรับประทานยาอะไรต่างๆแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ของคนที่ประสบปัญหาแล้วมันเกิดขึ้นไวในปัจจุบันเนี่ยมันเกี่ยวกับพฤติกรรมของการดูแลเส้นผม
อือหือ
เช่น
เช่นคุณคุณ ทำผมต่างๆนานาคุณทำสีนะครับคุณฉีดสเปรย์แต่คุณไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธี
อืม
อืม
นะครับเส้นผมมันก็หนังศีรษะมันก็เหมือนดิน
อืม
อ่า
อืม
ผมมันก็เหมือนต้นไม้อะฮะ
ครับ
ถ้าวันนี้คุณไม่ดูแลดินคุณไม่ดูแลต้นไม้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันหลุดไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย
ก็ไม่ ไม่งอกงามเหมือนเดิม
อืม
ได้ข่าวว่าบางทีเนี่ยสระผมใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช้น้ำอุ่นไงน้ำอุ่นมันจะเปิดรูขุมขน
อ่า
นี่นอนเลย
เออ
เอาไม่เป่าไม่เป่าใด
ใช่
ไม่เป่า
หน่อยเหรอ
นอนเลย
แห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป่าใดเหรอพี่
ไม่ทราบว่านี่คือเรื่องจริงเปล่า
จริงจริงๆผมจะบอกให้นะว่ามันเป็นตั้งแต่เรื่องของอันนี้เลยนะมันเป็นตั้งแต่เรื่องของการเลือกใช้แชมพูเลยนะ
ครับ
เพราะว่าแชมพูทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบไว้สำหรับคนที่มีปัญหาศีรษะล้าน
อืม
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ ในแชมพูมันจะมีสารที่ก่อให้เกิดฟองมันทำให้หนังศีรษะแห้ง
ครับพี่
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นปัจจัยทำให้ผมร่วงทั้งนั้นเลย
อืม หนังศีรษะแห้งปั๊บผมก็จะ
อือหือ
ร่วง
มันก็เกิดอาการระคายเคืองเหมือนกับก็เหมือนดินนะฮะถ้าเกิดถ้าเกิดดินไม่ดีเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
อืมอืม
เส้นผมมันก็อยู่ไม่ได้ต้นไม้ก็
ไม่แล้วแล้วอย่างนี้พี่
จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับ
อยู่ไม่ได้
เจมส์
ผิวแต่ละคนด้วยว่าเป็นยังไง
เออ พี่เจมส์
ถูกต้อง
เผอิญ
แก้ปัญหายังไงครับถ้าถ้าไม่ทำให้ผมร่วงนะพี่
ก็นี่แหละฮะพอได้มาเจอนวัตกรรมคือพอเราได้ค้นพบว่าการจะดูแลนะครับปัญหาเส้นผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเราแก้ปัญหาโดยการเอาเคมีใส่เข้าไปเพิ่ม
ครับ
อือหือ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการดูแลเนี่ยมันต้องดูแลตั้งแต่การที่เราจะต้องใช้สารนวัตกรรมจากธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
เพราะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผู้ชายเนี่ยดูแล้วนะฮะถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยนะครับเริ่มกว้างเกินหกเซนนะฮะจากเฉียดคิ้วนะฮะคิ้วเริ่มต่ำลงเนี่ยต้อง
เถิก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  ครับ
เถิกแล้ว
เริ่มดูแลรักษาละผู้หญิงนะครับรอยแสกถ้ากว้างกว้างเกินเซนหนึ่งเนี่ยต้องเริ่มดูแลแล้ว
อืม
ฮะ
นะครับพอเราไม่ได้มาค้นพบนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมก็มาศึกษาหาความรู้เรื่องของเส้นผมก็ไปมาทุกทางแบบที่วูดดี้บอกเมื่อกี้
ครับ เออ
เราเลยค้นพบว่าการจะกลับมาดูแลเส้นผมได้ดีที่สุดคือคุณต้องดูแลด้วยใช้ธรรมชาติเข้าไปดูแล
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อือหือ
คือตัวที่เรามาเจอก็คือตัวของ Revive นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง Revive ประกอบด้วยนะครับสารนวัตกรรมจากธรรมชาติถึงห้าชนิดด้วยกัน
อือหือ
ครับ
นะครับซึ่ง แต่ละชนิดเนี่ยจะมีผลนะครับในการดูแลอย่างที่ผมบอกว่าเส้นผมเนี่ยมันมีโอกาสหลุดร่วงอยู่แล้ว
อือฮึ
ครับพี่
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลดอัตราการหลุดร่วงลงก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องดูแลเส้นผมที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
ให้มันแข็งแรงให้มันดกดำแล้วก็เส้นเนี่ยไม่เล็กลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
อือฮึ
สารนวัตกรรมที่ว่าเนี่ยจะมีอยู่ห้าตัวนะครับจะมีรีเดนซิลนะครับตามที่เห็นในจอนะครับอนา
อ่ะ
ค่ะ
เกนซึ่งสองตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นสารนวัตกรรมนะครับที่ได้รับรางวัลมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับรวมไปถึงไบโอตินพลัสแล้วก็โสมและคนไม่เคยไม่ค่อยทราบนะครับว่าสารสกัดที่อยู่ในไข่คาเวียร์เนี่ยนะครับมีผลทำให้เส้นผมของมนุษย์เนี่ยนะครับหนังศีรษะของเรามันคืนความอ่อนวัยให้กับหนังศีรษะ
โอ้เดี๋ยวนะคือห้าตัวนี้ก็ต้องเป็นห้าขั้นตอนถูกป่ะ
อืม
ห้าตัวเนี่ยเป็นสารสกัดที่เป็นส่วนผสมอยู่ในตัวของ
คะ อ๋อ
Revive
ครับ
ครับ
Serum ครับผม
แล้วแล้วแล้วที่เราเห็นเป็นเซตเนี่ยคะที่อยู่หน้าวูดดี้
อืม
คือ
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับบางทีไปรักษาเส้นผมแต่ไม่ได้ดูแลมันแบบครบวงจร
อือ
อืม
เพราะ
ฮึ
ครับผม
ว่าเพราะว่าทุกๆขั้นตอนของการดูแลเส้นผมเนี่ยมันมีผลต่อการร่วงทั้งนั้น
อือฮึ
อ่า
อืม
เช่นการสระนะครับการนวดผมนะครับการใส่เซรั่มต่างๆเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยดูแลเรื่องการใส่เซรั่มนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนสระเนี่ยยังเป็นขั้นตอนเดิมๆอยู่
อืม
ไม่ได้เลือกใช้แชมพูที่มันเกิดขึ้นหรือสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่มีปัญหา
เนี่ยมันโอเคอันดับอันดับแรกต้องทำอะไรก่อนนะ
เอาอย่างนี้สาธิตเลยได้ไหมอะคะ
เออสาธิตเลย
เจมส์
คืออันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่ผมไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับคนก็จะแบบมาถามแล้วต้องทำไงบ้างอันดับแรกก่อนนะครับเราต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการสระเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ครับ
เอ่อ
ซึ่งมียาสระผมอยู่ในนี้หรือเปล่า
ใช่ แชมพูตัวนี้เนี่ยครับ
แชมพูคือตัวไหนคะ
ตัวไหนครับ
อ่าแชมพูก็คือตัวนี้
นี่นี่นี่
สาธิตเลย
นี่แชมพู
นะครับ
อ่าแชมพู
แชมพูตัวนี้นะครับจะมีสารที่จะสามารถทำให้ก่อให้เกิดฟองแต่ไม่ก่อให้เกิดอาการหนังศีรษะแห้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถใช้ง่ายๆครับก็สระผมเลย
อือฮึ
นะครับแล้วก็มาตามด้วยครีมบำรุงหนังศีรษะ
ต่อมา ครับ
นะครับของ Revive นะครับซึ่งมีโอเมก้าสามหกเก้านี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะทำให้หนังศีรษะเราชุ่มชื้น
ครับแล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วก็ตามด้วย
ก็
Revive Serum
ตัวนี้คือตัวเดียวกันนะ
อือฮึ
ถูกต้องครับ
อ่า
ซึ่ง Revive Serum เนี่ยเราจะใช้นะครับเหยาะนะครับไปที่หนังศีรษะนะครับแล้วก็นวดเบาๆนะครับตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อ่า
อือฮึ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยแหละครับจะทำให้เส้นผมที่เคยหลุดร่วงเนี่ยหลุดร่วงน้อยลง
ครับ
และเส้นผมที่งอกขึ้นมาใหม่นี่แข็งแรงขึ้น
อืม
คุณก็หยอบไปที่ที่มันเป็นบริเวณอ่าที่มันผมบางนะฮะ
จริงๆผมผมเหยาะทั่วหนังศีรษะเลยครับแล้วก็นวด
อ๋อนวด
นวดนานไหมนวดนานไหมเจมส์
ทิ้งไม่กี่นาที
ก็จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันผลิตด้วยเทคโนโลยีนาโนนะครับทุกอย่างมันจะซึมซาบลงในหนังศีรษะอย่างรวดเร็ว
ครับ
ค่ะ
นานไหมกว่ามันจะขึ้น
คือปัญหาของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ปัญหาของผมเนี่ยนะฮะผมใช้ระยะเวลาประมาณสี่สัปดาห์ ก็จะเริ่มเห็นเส้นผืมงอกขึ้น
อ ม
โอ้อืม
มาใหม่และเส้นผมที่เคยหลุดร่วงเริ่มมันน้อยลง
ค่ะ อ
อืม
ครับผืม
ม
หยอบไปทั้งหัวเลย
ถูกต้องครับ